นิดเดียวแล้วอีกนิดเดียวแล้ว โอเค ทีนี้ช่วงที่สองแล้วนะครับ ช่วงที่สองของของของเรานะ ก็ ปึ๊บอ่ะ วันครั้งอ่าเมื่อกี้คุณครูก็ได้สอนในเรื่องของ present continuous tense ไปแล้วก็คือช่วงเวลาปัจจุบันที่มันเกิดขึ้นขณะที่พูด นักเรียนได้เห็นโครงสร้างนี้แล้วในประโยคที่เราได้ฝึกฟังไปจากจากเมื่อครั้งที่ที่เพิ่งผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอาจจะได้เอาไปต่อยอดแน่นอนนะครับ อาจจะได้เอาไปต่อยอดแน่นอน ทีนี้คุณครูอยากให้นักเรียนเปิด เอาหนังสือแบบฝึกหัดขึ้นมานะครับ เปิดไปหน้าห้าสิบหก เปิดไปหน้าห้าสิบหกเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ต้องทำนะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งก่อน ทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ครูพีทบอกแล้วว่า อ่า ไอโครงสร้างเนี้ย โครงสร้างของมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง อ่านักเรียนทบทวนอีกครั้ง โครงสร้างมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
ประ
โครงสร้างของประโยคต้องมีอะไรบ้าง
ธานไอ
ต้องมีอะไรครับ ประธานนะครับตามด้วยอะไรครับ
ประธาน หน้าที่ห้าสิบหกใช่ไหมคะ ตาม
ประธานตามด้วยอะไรลูก
E M R
is am are แล้วเราตามด้วยคำกริยาที่เติม
I
I N G.
N
อ่า จะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้ ถ้าหนูไม่ใส่ is am are แล้วอยู่ดีๆ หนูมาประธานแล้วคำกริยาเติม ing เลย มันก็ถือว่าเป็นประโยคที่ผิดไวยากรณ์นะครับ ถือว่ามันเป็นการเขียนที่ไม่ถูกต้องนะ ถ้าเราต้องเขียนประโยคนะครับ หรือนะครับ อยู่ดีแล้วประธานแล้วมา is am are เลยไม่มี verb เติม ing เลย คนผู้ฟังผู้อ่านก็จะงงว่า เอ๊ะ เราพูดถึงเรื่องอะไร เพราะฉะนั้นมันจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไปไม่ได้นะครับ มันจะต้องมีครบทั้งสามองค์ประกอบนี้ในประโยคนะครับ คุณครูได้ยกตัวอย่างไปแล้ว ทีนี้รอบนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งประโยคแล้วกัน คุณครูพีทบอกว่า อ่า แนนซี่กำลังอ่าน
แนนซี่กำลังอ่านอยู่
พูดว่าไงครับ แนนซี่กำลังอ่านภาษาอังกฤษ ถูก ถูก พูดเป็นประโยค แนนซี่อะไรครับกำลังอ่านหนังสือ แนนซี่เป็นใครอ่ะ เป็น I เป็นฉันหรือเปล่า เป็น you เป็นคุณหรือเปล่า
เป็นฉันค่ะเป็นฉัน
เป็น they เป็นพวกเขาหรือเปล่า เป็น we เป็นพวกเราหรือเปล่า
เป็นฉัน เป็นฉัน
เป็นอะไรลูก Nancy คือใคร สรรพนามตัวไหน
ฉัน She.
อ่า Nancy ก็คือ she นั่นเอง ก็คือผู้หญิงคนเดียว นะ จริงๆแล้ว Nancy ก็คือหลอดนั่นเองนะครับ เพราะ Nancy ใช้ is am หรือ are ลูกคนคนเดียว
Eat.
เออ เก่งมาก เพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็น Nancy is Nancy is กำลังอ่าน อ่านภาษาอังกฤษเราบอกว่าไงนะอ่าน
The reading.
อ่า เป็น read ใช่ไหมครับ ปกติอ่านมันคือ read ก่อน ทีนี้ครูพีทบอกแล้ว อยู่ดีๆแล้ว Nancy is read มันผิด มันต้องเติมอะไรด้วย ถ้ามี is am are แล้วมันต้องมีอะไรด้วยครับ I N
G.
G Nancy is reading Nancy กำลังอ่านแบบเนี้ย ถ้าครูพีทบอกว่า Tom and Tim แบบนี้สรรพนามคือตัวอะไรลูก สรรพนามตัวไหนเมื่อกี้มี I เป็นฉันหรือเปล่า Tom และ Tim เป็นตัวฉันได้ไหม เป็น you ได้ไหม เป็น we เป็นพวกเราไหมแบบนี้ เป็น they พวกเขา
เรา
สรุปว่าเป็นอะไร
พวกเรา
ถ้าพวกเราต้องมี I ด้วยสิ ต้องมีฉันอยู่ด้วย ถูกไหม พวกเราต้องมีอยู่ด้วย
เราก็มี
นี่มีฉันอยู่ไหม
ไม่มี
ไม่มีเพราะฉะนั้นเป็นอะไร
ไม่มีค่ะ
เป็นพวกอะไรครับ
พวกเขา
พวกเขาหรือ they นะลูกนะ พวกเขาหรือ they เพราะฉะนั้นถ้าคนหลายคนเนี่ยหนูจะเห็นคำว่า and and มันแปลว่าและ ถ้าหนูเห็นคำว่า and ปุ๊บแสดงว่าเอ้ย คนมันหลายคน เพราะฉะนั้นใช้ is ได้ไหมลูก ใช้กับอะไร is am are ใช้กับอะไร
แอม
am เราใช้กับ I อย่าลืม am เราใช้กับ I ตัวเดียวเท่านั้น
ฉัน ไอ
ใช้กับอะไร ใช้กับอะไร
ฉันค่ะ
อืม ฉันอะไรเล่า is am are ใช้กับตัวไหนลูก เร็วเร็วเร็ว คนหลายคน
แอ
พวกเรา
อาค่ะ
ค่ะ
ใช้ are นะ คนหลายคนเราใช้ are ไปเลยนะครับ are reading อ่า เหมือนกันไป อ่ะ แบบเนี้ย อันนี้คือครูพีทยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ จะนักเรียนจะได้ หนึ่งหรือไทยไม่เล่นนะลูกนะ ช่องแชทไม่เอานะ อ่ะ ต่อไป ผ่าน เดี๋ยวค่อยทบทวนกันอีกหลายๆรอบเลย ถ้างั้นน่ะนะครับ เรื่องนี้ ทีนี้ให้นักเรียนไปดูหนังสือแบบฝึกของเรา หน้าที่ ห้าสิบหก ช่วยคุณครูพีทตอบหน่อยว่าเขากำลังทำอะไรดูจากรูปภาพ ข้อที่หนึ่งเขาบอก he is ข้อที่หนึ่งเขาก็บอกว่าให้ดูภาพที่หนึ่งเขาบอกว่า look and complete the sentences ให้ดูแล้วก็ทำประโยคให้สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นประโยคที่สมบูรณ์จะต้องถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ ข้อที่หนึ่งดูจากภาพแล้วเขาน่าจะทำอะไรอยู่ลูก
ถ่ายรูปครับ
เออ ถ่ายรูปภาษาอังกฤษท่องคำศัพท์ไปแล้ว
Taking photo.
เออ
Taking photo.
taking photo นะครับ
Photo.
ทีนี้ก็ต้องกลายเป็นอะไรครับ อ่านักเรียนช่วยคุณครูตอบด้วย ข้อที่หนึ่งก็จะกลายเป็น he is อะไรครับ
Taking photo.
Taking photo.
เออ เป็น taking ถ่ายรูปเวลาเราถ่ายรูปเราไม่ถ่ายรูปเดียวเราถ่ายหลายรูป เพราะฉะนั้น photo เติม s ไปด้วย taking photos นะครับ
เปิดหน้าที่เท่าไหร่คะ
อ่า เพื่อนบอกไปแล้วนะครับ ห้าสิบหก taking photos นะครับ เห็นไหมครับ ประธานของเราคือ he เออ เมื่อกี้สอนโครงสร้างไปแล้ว is เห็นไหมครับ แล้วก็กริยาที่เติม i n g เห็นไหมลูก ครบทั้งสามส่วนเลย ที่เหลือเป็นส่วนขยาย เห็นไหมครับ ประธานของเราเป็น he she it ชอบ s ต้องใช้กับ is อันนี้เป็นตัวย่อของ is นะลูกนะ ไม่ต้องงง เป็นตัวย่อของ is นะครับ โอเค ผ่านนะ เมื่อกี้มีเพื่อนได้เรียนโครงสร้างไปแล้วนะครับสำคัญมากเรื่องนี้ ข้อที่สองอ่ะดูจากภาพในหนังสือเรียนเราเลย they are อะไรครับ
แบดมินตัน
They badminton. Playing badminton.
They อ่าต้องเป็น they are playing
Playing badminton.
badminton อ่ะสะกด badminton ให้ครูพีทฟังหน่อยสิมีตัวอะไรบ้าง
B A D I N T O N.
อ่า playing badminton เห็นไหมครับ พวกเขากำลังเล่นแบดมินตัน เห็นไหมลูก พวกเขาคนหลายคนเราใช้กับ is am หรือ are แล้วนะเมื่อกี้ คนหลายคน they แปลว่าพวกเขา ใช้กับ
R ครับ
ใช้กับ
อ่า
are นะครับ are เห็นไหมเนี่ย นี่คือตัวย่อของ are นะลูกนะ ตัวย่อของ are นะครับ ต่อไป ข้อที่สาม ดูจากภาพกำลังทำอาหาร
They are cooking. They are cooking.
เออ
Cooking.
อ่ะสะกด cooking ให้ครูพีทฟัง
C double O K I N G ครับ
เออ เก่งมาก They are cooking พวกเขากำลัง เราเวลาเราแปลเราต้องมีคำว่ากำลังด้วย เพราะว่า ing มันแปลว่ากำลังนะลูกนะ They are cooking พวกเขากำลังปรุงอาหารอยู่ พวกเขากำลังทำอาหารอยู่นะครับ นะ ถ้ามี ing เราต้องแปลว่ากำลังด้วยนะครับ ถ้ามันเป็นคำกริยานะครับคำกริยาคือคำที่แสดงท่าทางการกระทำของประธานนั่นเองนะครับ ข้อที่สี่คืออะไรเนี่ย
She is reading.
อ่า เป็น she is reading อ่าสะกด
Ding.
reading R E
R E A D D I N G ครับ
อ่า เวลาเราแปลเราแปลว่าไง หล่อนยังไง
กำลังอ่านหนังสือครับ
ยังว่านักเรียนครับ
อ่า หล่อนกำลังอ่านหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ he she it ชอบ he she it ชอบ
S
s เมื่อกี้สอนไปแล้วนะ
S
เพราะฉะนั้น s ต้องใช้กับ is นะลูกนะ เออ สอนไปแล้วนะ เห็นไหมครับ เนี่ย อันนี้คือตัวย่อนะ ในหนังสือแบบฝึกหัดว่านักเรียนไม่ต้องงงนะ ต่อไปข้อที่ห้า he is อะไรครับ
He is he he is playing the guitar.
เมื่อกี้ playing เราสะกดไปแล้วครูพีทเลยขอเขียนให้เลยนะครับ playing
ต้องรีบปิดไมค์ดิ
ไม่ใช่หนูเผลอไปกดค้างหนูคิดว่าหนูปิดแล้ว
อ่ะสะกดกีตาร์
playing the guitar guitar ตัวอะไรบ้าง สะกด guitar
G U I R ไหมคะ
U I T A R.
ถูกต้อง ถูกต้อง มีเพื่อนหลายคนสะกดนะสิริพร หนูชื่อจริงชื่ออะไรลูกสิริพร
เด็กหญิงกนกพรพิสกุลอยู่ห้องปสามตสเลขที่สามสองค่ะ
กนกพร เพ็งสกุลนะ โอเค ต่อไป number six ข้อสุดท้ายแล้ว the last one กำลังอะไรเนี่ย
Picture.
Painting the picture.
อ่า
Painting picture.
painting a picture นะครับ ก็คือรูปภาพรูปภาพเดียว รูปภาพหนึ่ง
การทำอาหาร
ไม่ได้ทำอาหารนะครับ ไม่ได้ทำอาหารเขากำลัง painting คือทาสี ทาสีระบายสีด้วยพู่กันนะลูกนะ เขาเรียก painting มีใครสะกดว่า painting paint ได้บ้าง
P
เออยาก
A N T I N G
I T P I C T U R E ครับ
อ่า painting นะครับ she is painting a picture อ่า a picture สะกด
Picture.
picture หน่อยเร็วลูกเร็ว ใครรู้บ้างคำศัพท์
I C T U R E ครับ
อืม T U R E
P I C T
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบฝึกหัดที่ยังไม่ได้ยากมาก เพราะว่ามันจะถามเราเฉพาะคำศัพท์นะ แล้วก็เมื่อกี้คุณครูพีทได้สอนสิ่งที่สำคัญมากๆไปแล้วนะครับ ก็คือไวยากรณ์ ใครเข้ามาเรียนไม่ทันเนี่ยจะต้องกลับไปดูย้อนหลังนะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ขอ กาดอกไม้จันทร์เลยว่า ไม่ใช่ดอกไม้จันทร์กาดอกอ่าดอกจันไว้เลยว่าสำคัญมากนะครับสำคัญมากนะ เดี๋ยวพอไปเรียนป สี่ ป ห้า ป หก ก็ต้องเจอเรื่องนี้ซ้ำๆไปเรียนม หนึ่ง ไปเรียนม สอง ไปเรียนม สาม หรือเรียนจนถึงมหาลัยก็ยังต้องเจอเรื่องนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้น
ทำไมเขาต้องเรียนซ้ำด้วย
ถ้า เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าใจเร็วใครรู้เรื่อง หนูก็จะได้เปรียบเพื่อน หนูก็จะได้เปรียบคนอื่นหนูก็จะเก่งนะครับนะหนูก็จะได้เปรียบนะครับเออนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เดี๋ยวคุณครูพีคค่อยมาทบทวนอีกในวันพฤหัสนี้นะครับในวันพฤหัสนะครับนักเรียนมีคำถามอะไรสงสัยไหมครับเกี่ยวกับตรงนี้
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะถ้าไม่มีคำถามหรือถ้าใครมีคำถามเดี๋ยวจะถามหลังจากที่เพื่อนออกไปแล้วก็ได้นะครับใครมีคำถามเดี๋ยวรอถามคุณครูท้ายครูวิทย์คำศัพท์ที่ให้จดปริ้นได้ไหมปริ้นได้ไหมอันนี้แล้วแต่นะครับจะปริ้นก็ได้แต่ว่าเพียงแต่ว่าคุณครูให้เขียนลงสมุดด้วยบางคนเขาเลือกที่จะปริ้นเก็บเอาไว้ก็ไม่ว่ากันแต่ว่าในสมุดจะต้องเขียนไว้ด้วยเพราะว่าคุณครูพีชจะให้คะแนนกับที่หนูเขียนลงสมุดโอเคคำศัพท์ใบความรู้หนูจะปริ้นก็ได้ไม่ปริ้นก็ได้แล้วแต่ไม่ว่ากันแต่คุณครูจะให้คะแนนที่หนูเขียนลงสมุดด้วยโอเคไหมครับเพราะว่าเทอมนี้ในสมุดอะครูพีชแทบจะให้เขียนน้อยมากอะคือคือคือแบบฝึกก็ไม่ได้เยอะมากคือนานๆจะมีครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ไม่เคยได้ไปเรียนนอกเหนืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เรียนจากในหนังสือแบบฝึกหัดของเราใครมีคำถามอะไรอีกไหมครับถ้าไม่มี
ไม่มี
มีครับ
ก็
ผมหนู
นะครับเดี๋ยวอ่าหัวหน้าบอกฉันนิดนึงอ่ากลวัฒน์สถานวัฒน์อ่าบอกฉันนิดนึงครับลูก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัส
ดีครับคุณครู บาย I'm fine, thank you and
ดีครับครู Bye thank you.
goodbye.
โอเค ครับไว้เจอนะครับวันพฤหัส
I'm fine, thank you. พี่ค่ะแฟง